ห้องเรียนชีวิต คลิปวิดีโอที่เสี่ยตั๊กไปที่หัวหินเขาตะเกียบส่งมาให้เพื่อ ดูว่าตอนนี้น้ำลงเยอะ และปลากระเบนเข้ามาใกล้ถึงชายฝั่ง
เขาตะเกียบ
ติดตามชม การเล่าเรื่องของเสี่ยตั๊กนะครับ ก็ขอขอบคุณ ภาพที่อนุญาตให้เผยแพร่ด้วยขอบคุณครับ ติดตามชมเลยครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูหลุมปลากระเบนนะครับที่เข้ามาใกล้ริมฝั่ง นี่ครับ หลุมนี้น่าจะ เป็นหลุมเก่าครับ สักน่าจะ2 วันมาแล้ว 2-3 วันมาแล้ว อันนี้ใหม่ใหม่นิดหนึ่งแต่ น่า จะสักวันหนึ่ง มีหลุมเล็กด้วยครับมีตัวเล็กด้วย ที่นี่น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 20 นาฬิกานะครับ หลังจากนั้นก็น้ำก็จะเริ่มลดลง ปลากระเบนเข้ามาเล่นเป็นฝูงเลยครับเนี่ย เป็นถ้าสังเกตดีจะมีเป็นหลุมเป็นแอ่งอะไรนะครับ เอามาเล่นใกล้ฝั่งมาก หายากครับหายาก ไม่เคยเจอปลาจะเข้ามาใกล้ฝั่งขนาดนี้ นี่อะไรอ่ะ อ๋อปู หมดทรายไปแล้ว อย่ากัดนะเว้ยอึ๊บ โอเคหมดทรายไปแล้ว ไซส์ใหญ่ครับหลุมประมาณนี้ก็ น่าจะมี30โลขึ้นนะครับ
ติดตามชมต่อไปครับว่าเสี่ยตั๊ก เขาจะมีผลงานที่มีตัวเป็นๆมาโชว์พวกเราดูหรือไม่ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามชมผลงานเสี่ยตั๊กต่อไปครับ สวัสดีครับ